ຫ້ອງນອນ ແລ້ວກະມີໝ່ອງນັ່ງຫຼິ້ນເຢັນ. ໄປເບິ່ງລົດເດີ ໄປເບິ່ງລົດ.
ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ມາອັບເດດອັນນ່າ ທາງບໍ່ນະເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນ FC ถามหาว่าเจ้าไปไส FC ถามหาเจ้า
ມາຫຼິ້ນພູ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ຫຼືວ່າຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບຂອງແມ່ນ້ອງມິນຕາເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງໄປເບິດສູ່ບ່ອນສູ່ທີ່ເນາະ. ມື້ນີ້ມາທັກທາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຢູ່ໃນບັນຍາກາດຕອນທ່ຽງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດດອກເນາະ ເລີກໂຮງຮຽນຂຶ້ນມາພໍດີວ່າມາຢ້ຽມເບິ່ງອັນທີມງານຊ່າງ ຊ່າງยุ่ງກັບຊ່າງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວยุ่งກັບອັນນ່າທາງບ່າວນະເພິ່ນເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນສາຍບຸນມື້ນີ້ ສ້າງບ້ານ ສ້າງບ້ານໃຫ້ຄົນທຸກຍາກ.
<laughs> ແຕ່ແນວວ່າ
ໂອ້ ເຮືອນເພິ່ນກໍອອກແບບບໍ່ຄືໃຜ ເພິ່ນຊິກັ້ນໄວ້ຫ້ອງນອນ ແລ້ວກະມີໝ່ອງນັ່ງຫຼິ້ນເຢັນ. ໄປເບິ່ງລົດເດີ ໄປເບິ່ງລົດ.
ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ມາອັບເດດອັນນ່າທາງບໍ່ນະເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນ FC ถามหาว่าเจ้าไปไส FC ถามหาเจ้า.
ມາຫຼິ້ນປູນ.
ມື້ນີ້ກໍເລີຍພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດ ອັນນີ້ນະ
ອອກແບບເອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດງານ ເຮັດງານອັນນ່າ ຮັບງານພິເສດບໍ່?
ແມ່ນ.
ງານພິເສດ ໄດ້ຈັກວັນແລ້ວ?
ໂອ້ ອາທິດໜຶ່ງແລ້ວ.
ໜຶ່ງອາທິດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເທື່ອ.
ໄປຫັ້ນໄປນີ້ຢູ່ເດ້.
ພີ່ອ້າຍກັບນ້ອງຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເປັນນ້ອງຊາຍຂອງແມ່ນ້ອງມິນຕາເອງເນາະ ນ້ອງຊາຍຫຼ້າ ບໍ່ยุ่ງ ທີ່ມານາຊ່າງໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນນີ້ເປັນຫົວໜ້າຊ່າງ. ເມື່ອກ່ອນນະພາກັນລົງໄປອັນນະເຮັດກ່ອກຳແພງວັດ. ຕອນນີ້ຄູບາເພິ່ນກະກຳລັງຕ້ອງການຕົວດ່ວນຢູ່ ແຕ່ວ່າຊຸມເພິ່ນນະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ວ່າງເນາະ. <laughs> ຈັ່ງໃດເມື່ອຍຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ບໍ່
ບໍ່ເມື່ອຍ. <laughs> ໂອ້ ຈັບຫຼ່ຽມນັ້ນນະ.
ມັນໜາວເດ້ຈ້ະ ລົມແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້.
ມັນໜາວເນາະ.
ເມື່ອກ່ອນນີ້ຮ້ອນເດ້ ເມື່ອກ່ອນນີ້.
อัน มาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจสามีบ่
<laughs> ให้กำลังใจคุณสามี อานามาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC พี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเนาะ มื้อนี้นะ อานาขึ้นมาแล้วก็พอดีว่า แวะมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหลายมื้อหลายวันแล้วหั่นน่ะยังบ่ได้แล้วเทื่อเนาะอันนี้เพิ่นคัดให้ละเอียดได้นี่เนาะ ได้จักน้ำแล้วนี่นะ ได้ <laughs> อันที่คัดแบบนี้นะ
แล้วแต่มันหนามันบาง
ต้องคัดไปเรื่อยๆบ่
คัดไปเรื่อยมันแห้งไปน้ำคัดไปน้ำ
ต้องใส่เวลาโอ้ยสิแหละเนาะ
มันหนามันบางเรื่องเขาไม่บ่เรื่องเขาดิ
เพราะว่าเฮือนเพิ่นนี่เพิ่นเป็นเฮือนเสาไม้เนาะ เฮือนเสาไม้ พาพ่อแม่พี่น้อง FC เข้าไปเลาะเบิ่งข้างในก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โธ่ เอ้ามิตาเฮ็ดหยังลูก
กินกันนะ
โอ้ย <laughs> เอาสวัสดีป้าลุงก่อน
ฮัลโหล
สวัสดีป้าลุง หนาวบ่ลูกหนาวบ่
หนาว
หนาว หนาวแห้ง
หนาวแห้ง
หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะ อยู่ตามบ้านนอกเนาะ มันกะสีโล่งๆแน่หั่นนะมันหลดหนาวพี่น้องเอ้ย วันนี้พาพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ เฮือน หน้าบ่าวพี่น้องเอ้ยเฮือนหน้าบ่าวปีที่แล้วนี่ เพิ่นซื้อรถไถใหม่ปีนี้เพิ่นเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ยโอ้ย ถือว่า มีการพัฒนา ไปเป็นขั้นเป็นขั้นเฮือนหน้าบ่าวนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยจ้างอะนะ หลานชายหลานเคยเพิ่นมาอะนะต่อเติมบ้านให้ เป็นทิศแล้วยังมันแล้วอยู่
ก็เลยซ่า
เฮือนเสาไม้
เงินก็เบิดไปนำ
เผื่อแล้วนี่เบิดเงินมันบ่
แม่น
เบิดก่อน <laughs> เว้า เบิดเฮ็ดไปเรื่อยๆเบิดเงินเฮ็ดงานแล้วงานเบิดเงินพอ
แล้วก็เป็นเสาไม้และเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย
แล้วบ่มานี่อันด้านนี้นะแล้วบ่
น่าจะแล้วอยู่
อาจจะแล้วอยู่
งานบ่แล้วก็เป็นคนแล้ว
จ๊ะเอ มินตาอยู่เพิ่นเลย ถ้ามาแล้วว่าแต่ตลาดนะ
มาแล้ว
ได้อย่างแน่ไปตลาด
ได้
<laughs>
ยาได้ไปซื้อยาเนาะ
ยังพอได้เทพื้น ยังพอได้เทพื้นพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นเป็นเฮือนเสาไม้นะ เป็นเฮือนเสาไม้แล้วเพิ่นก็ เอาแต่สามห้อง ก็สามห้อง
ในขาดได้แล้วแต่ว่า
อาจารย์จะเอ
ยังไม่จับเรียมเสาทางใน
ยังมีจับเหลี่ยมเสาอีก อ๋อเพิ่นใส่ตานางแบบนี้ เพื่อนเป็นเสาไม้เด้เพิ่นก็เลย ก็เอาสามห้อง
สร้างเป็นสร้างกระสร้าง
หืม เอ้ายุงหลายแท้นี่นะอ๋อยุง
ยุงหลายอยู่
เนาะยุงเข้ามาอยู่แล้วแถวนี้ แถมแถมเปิดเถอะ ผักแท้นี่มันยังอันนี่
เทพื้นเทพื้น
อ๋อ
เทพื้น งานสุดท้าย
โอ้ย
เป็นได้
งานสุดท้ายงานใหญ่อย่าเข้าไปลูกออกมาออกมา ป้าเถอะ
หลักคนนะมั้ง
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกับข้าวมาดู มื้อนี้เพิ่นเทพื้น เทพื้นเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนนั้น
เพื่อนไม่ถามมีลูก หลายมื้อหลายวันเลยได้พี่น้อง ได้ข่าวว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าซั่น โอ้งามละเอียดเนาะ อันทางนอกนี่บ่ได้เทบ่นี่ เท่านี้คือว่าจังเทนี่ เบิดงบแล้ว เอาสำรวจงานพี่น้องเลย
ลูกเขยใช้งานพ่อเฒ่ามื้อนี้เป็นจังไดพ่อเฒ่า <laughs> อย่าเฮ็ดกับลูกเขย โหดได้ข่อยนี่พี่น้องเอ้ยใส่งานพอเฒ่า
ใส่งานบ่ถามบ่
ลูกเขยเป็นมือกล้องเฉย เพื่อนเพิ่นนี่เป็นบันไดสองข้างเลยนี่งาม
อันนี้ด้าน
แม่น ข้างนั้นก็มีบันได
อ๋อเอายังมาสรุปมาเนี่ย ยังมาสรุปงานเนี่ย มีไม่โดนได้บัดแน่เนาะ ยังเลย
มาแต่ตลาด
ยังซื้อบ่
เตรียมไว้
แม่นบ่สิได้
เตรียมไว้เลย
เตรียม
หยอกเนี่ย
ฟ้ามันเตรียมอันมอน
หมอนกอดหมอนข้าง
เอาห้องนี้เอาแล้วห้องนะ
อันนี้นะเท่าไรอินเดียนี่นะ
80
แต่ที่ก็
เจ้าการได้หลายเลยไปในบิดนะ ไม่หน่อยแท้ แท้ได้
อะไรอย่าขึ้นมาแล้ว โอ้ย
ลำบาก
หลานดิเป็นได้หลานได้ลูก
โอ้ยยังอันนี้นะเพิ่นแถมบ่อินนี่นะ
โอ้ย เสือบ่เดี๋ยวนี้กะ
ที่มาหน้าไปหน่อยบ่
ชื่ออยู่ใช่
ได้บ่เพลงนี่
เชโน
คุณงามแท้นี่
ถืออยู่ได้เลย
ชื่อชุดให้พร้อมบ่นี่ ว้ายเป็นกระเทยบ่จ๊ะ
เบิ่งวันเบิ่งวันเดือนปีเพิ่น
ชื่อชุดเป็นหญิงผู้ชาย
เป๊กโกมาบ่มื้อนี้น่ะ อยู่เพื่อนอันท่านมอโอ้โห
อยู่พ่อจังโดน
มีแต่ไขมัน
อยู่พ่อจังโดนเนี่ย
มีแต่ไขมันมาแจ้ง
กินดีเลย
กินข้าวอะไรแล้วไขมันนะ
เออ
ใส่สี
เอออยากอยู่
เออเอาลูกเอาเจาะลูก
เอาปันก้อนวัน
หน้าจอกหน้าจอกนะ
บ่ให้ได้บ่ให้อุ้มให้อุ้มให้
หน้าจอกสามหน่วยพี่จอก
ผลตรวจ ได้เลยมือ
มื่นเชลูก
ว่าว่า
เมื่อเกิดนะ
ไปว่าไปว่าเท่าไหร่ละ
เกิดง่ายแล้วเกิดสี่ลูก
ไปเร็วเร็ว
เด็กๆแข็งแรง
แห้งดี
อย่างแห้งไม่มีแต่นอนกันกิน
อายุถือผ้า31อาทิตย์กับ4วัน
มื่นได้เตรียมตัวอิน
ตอนนั้นปีนี้ได้
มื่นของลูก
ออกมือ
ลูกรุ่นแบบว่า
รุ่นเนื้อ
ลูกแบบ
อยู่ว่าอยู่ว่าอยากไป ไปกินนมไป ไปแบบชูมาถุงหนึ่งไป ไปให้อุ้มไป นะผู้ใหญ่อยู่ของเด็กแล้วเนาะ
ป้าข้าวด้วยขวดน้ำถึงว่า
โอ้น้ำเลอะเลยบัดนี้ ปูนหัว เมื่อยกับพ่อทั้งสาวเอ้ยบ่ฮอดก็ได้ มันบ่ฮอดมันบ่ฮอดกับพ่อแล้ว
เชลเชลยังเข้าไปดู
มาหน้าไว้ก่อนว่า
ในขนาดนี้
แม่ต้องนั่งถึงทุกคนจ้ะ มันจักได้เข้า
มาสำรวจงาน มาสำรวจงานพี่น้อง
แม่เขาเขียนหาก็ได้เขียนมัน
ไปนะ
เขียนหา
นะพอแล้ว
งัว
หาเลาะ น้ำบ่
สบายดีป้าลุงนะ
ไม่ที่แต่งหน้า คอยแต่งหน้าเลย แต่งหน้าสี
ไปลงมา
เอาขึ้นในน้ำหนักเครื่อง
ได้ช่างเมื่อยอยู่บ่
ยอดเลย
เฮ้อ
สุดยอดเลย
สุดยอดบ่เมื่อยหรือเมื่อย
ล่มหัวล่มนี่รับไป
จ้ะ ฝันโทษประกาศวันน่ะ
แค่ไปลิ้นได้เมื่อคืนนี้
ไอหลินบุญบ่
เบิ่งเงิน500,000
มายังว่าหาแสนพู บ่ยง โอ้ย
ดี
วัดหลายแท้
เพื่อนกันตั้งตั้งเด้
กันไม่ได้กินก้อยที่กัน
แซ่บบ่ ฮะแซ่บบ่
จะถือธงแล้ววัน
ลุยได้ป่าวะนี่
ข้าวบ่
ปวดเลย
เออปวดแล้วปวดแล้ว
อ่า อย่าบอกเด้อลูกเด้ออย่ามาใกล้เพิ่นเด้อย่านเด้อ
เพื่อนมูเพื่อนมู
บ่ถามมีบ่ใส่ฮอดอันนั้นติ บ่ยุ่งก็บ่ได้มีเกิบบูทใส่บ่
มันมีของขลังปีเพิ่นซื้อมา
เดี๋ยวกุ้งไก่ว่าอะไร ตอนลิ้นมากุ้งไก่นะมีเงินติ
ล่างล่างมันเทียนี่ได้มันได้แล้วมันให้มันแข็ง
ล่างไปเลย
เออล่างมันแข็ง ยังดีเลยเนี่ยชาเลยเวลาพูดน้ำแค่บางม้วนนี่ก็ชา นี่มันมีรอยนั่นน่ะ
สบายดีเด้อ FC เด้อ ยังคางานติดงานอยู่ตอนนี้ยังบ่ว่าง
งานหลาย งานหลายบ่ เอ้า สบายดีท่านไกรสอน ท่านไกรสอน ท่านไกรสอน สบายดีท่านไกรสอน
สบายดี
เออ <laughs> ได้จักล้านขายวันนั้นกี้นี่
โอ้โหเพิ่น
เอ้า บ่ได้ฮู้บ่ซะ
ฮู้แต่ราคา แต่บ่ฮู้เงิน
โอ้ จำนวนเงิน
เฮ้ย มิน ที่นี่มินเปิ้ลมิน มันใส่
ใส่น้ำ ใส่น้ำ ดึงออกแน่ลูก
มันเฮ็ดคือย่านนี่นะ มันเฮ็ดคือย่านนี่ แต่มันบ่ย่านนี่ มานี่ มานี่ เฮ็ดคือย่าน บ่ย่านนี่ โอ้ย อยู่นั่นเด้
อ้าว
เอามาหนา เอ้ย อย่าว่า มึงเรียกกันก็พากันลิ้นขี้ตมเนาะ
นั่นแหละจังหวะ บ่อยากเข้าไปลิ้นซอยเพิ่นบ่ นำเพิ่นบ่
มาถึงมาหาถามเรื่องต้นนี้ด้วยเหรอ
เสียงกะสิโอนๆ แซวๆ นี่เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปมาอัปเดตทางวานาเพิ่นเฮ็ดงานพี่น้องเอ๋ย ขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบใจหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สบายดี สวัสดี